สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ มากิน ramen กัน เจ้าเก่าเจ้าเดิมคุณเอิญนั่นเอง เอิญอยากกินก็เลยแบบมากิน เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบวันนี้เราแบบไปเจออะไรมามั่งมันแบบคอนเทนต์มากๆจนแบบต้องถ่ายอะ เอาเป็นเส้นเล็กก็ได้ค่ะ นุ่มปานกลางเหมือนกัน
เส้นเล็กปานกลางนะครับ
ค่ะ อันนี้น้ำนี่มันอยู่ข้างหน้าอันนี้เลย
ครับผมใช่ครับ
วิธีใหม่แห่งการสั่ง ramen หน้าแย่มากแม่ คือแบบว่าไปนั่งรอแล้วแบบท่ามกลางแดดหน้ามันแบบ ละลายเดี๋ยววันนี้แบบเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ไปเจออะไรมาคือชีวิตมันคอนเทนต์มากจริงๆอะจะแบบจะถ่ายตั้งแต่แบบออกจากบ้านแล้วแต่ว่าแบบเฮ้ยขี้เกียจปรากฏว่าชีวิตมันคอนเทนต์มากก็โอเคถ่ายเก็บไว้หน่อยคือเรากับเอิญอะมาถ่ายรูปแบบว่าที่จะยื่นจบในเว็บไซต์ใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยคือดูไว้ว่ามันเป็นร้านไซเบอร์ใช่ปะที่สยามก็เลยแบบเดินไปแล้วพอเดินไปเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าถ่ายวันเนี้ยลูกค้าจะได้รับรูปวันที่24นะคะ24คือ24อะไร24เมษาแล้ววันนี้วันที่1เมษาแล้วเราต้องยื่นจบภายในแบบวันที่8แล้วเขาก็บอกว่าเขาอะตัดเราไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเว้ยคือแบบ เราแบบอึ้งคือแบบหามาร้านเดียวไงแต่แบบนี่จำได้ว่าเออเคยมาล้างฟิล์มอะไรเงี้ยเออ ก็เลยแบบอ่ะเอาร้านที่แบบสยามละกันเพราะว่าตอนแรกถามเขาแบบเออพอจะแบบรู้จักร้านไหนที่แบบมันจะได้เหมือนกันไหมเขาบอกว่า อ๋ออาจจะเป็นลาดพร้าวค่ะมีเยอะแล้วแบบนี้สยามอะแกคือแบบ ฉันก็ไม่ได้แบบ willing ที่จะไปอ่ะเออแล้วก็แบบหน้าแต่ละคนก็แบบเออเริ่มเยิ้มแล้วไงเพราะแบบเออรอกันนานอะไรเงี้ยไหนจะเดินไปร้านถ่ายรูปอีกเนี่ยแล้วแบบฉันถ่ายแบบสภาพแบบอย่างเงี้ย คือแบบ ส่วนเพื่อนเอิญก็คือแบบเอาหน้าม้าออกนะคะ เมื่อเรารู้สึกแบบว่าไม่มั่นใจแบบขั้นสุด แล้วก็เลยแบบโอเคพอแบบร้านนั้นไม่ได้ใช่ไหมก็เลยแบบไปถ่ายร้านอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวจะแบบมาขึ้นให้ว่ามันเป็นร้านอะไรเพราะแบบจำชื่อร้านไม่ได้ก็พอไปร้านนั้นใช่ปะ มันก็มีคอนเทนต์อีกแล้วค่ะทุกคนก็คือว่าอาจารย์บอกว่าให้ฉันถ่ายแต่ให้ถ่ายแบบ 1.5 หรือว่า2ก็คือแบบไม่ทราบ ก็คือไปนั่งหากันตอนนั้นเลยแล้วพอ แบบ จะหาสีชุดคุย <laughs> คือทุกคนรู้ค่ะว่าแบบสีชุดคุยมันจะเป็นสีทองใช่ไหมแต่ว่าทองที่ร้านมีอ่ะมันเหมือนทองที่เพื่อนถ่ายไหมก็ต้องขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งนะคะอักษรย่อนามว่าบอค่ะที่ <laughs> ส่ง <laughs> ที่ส่งรูปชุดคุยมาให้ดูก็เลยแบบเอาไปให้ร้านดูก็คือแบบก็ขอบคุณนะคะแบบเขาดูว่าเออเที่ยวแบบเออมันสีแบบประมาณนี้นะแต่แบบสีที่เขามีอ่ะดันเข้มกว่าแล้วแบบสีที่เปิดให้ดูอ่ะดันอ่อนกว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบ result จะออกมาเป็นยังไง ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวลองมาดูกันเพราะว่าวันนี้ก็คอนเทนต์ขั้นสุดจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้กะที่จะมาผ่าฟันคุดวันนี้แต่ว่าคิวหมอฟันมันได้พอดีตอน5 โมงก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวกับเอิญก่อนแล้วก็ค่อยไปผ่าฟันคุด มันสั่งยูสุฮันนี่มาส่วนเราสั่ง เลมอนโซดาฮันนี่โซดามั้งใช่ไหมไม่รู้
ยูสุฮันนี่โซดา
ก็คือเป็นคนสั่งเองแต่เพื่อนจำได้ โอ้ใช่แล้วแบบลืมเล่าเมื่อกี้คือค่าถ่ายรูปเท่าไหร่คะ
250
แล้วมีเงินไหมคะ
ไม่มี
สองคนรวมกันยังไม่ถึง250จนต้องแบบเดินไปกดตังค์คือแบบ
กระเป๋าในกระเป๋าตังค์มีแต่แบงค์20นะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ ดูหน้าดิ <laughs>
จะหมดไหม
ต้องหมดแล้ว นี่ครับ ramen ทงคัตสึเราได้แบบมีพิมพ์ลายเหมือนเอิญหรือเปล่าเป็นยังไงมั่งรีวิวหน่อย
ร้อนนิดนึงนะคะ
อ้าว <laughs> ยังไม่ได้กินเหรอ
ร้อน มันร้อนแต่ว่า
ไม่ได้กินเหรอ
น้ำซุปก็สดชื่นเนี่ยแบบมีกลิ่นยูสุ
หิว มันต้องเป็นทางไหนอ่ะต้องเป็นทางนี้ เออมันเป็นทางนี้ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยอะ
รีวิว
แบบกลิ่นยูสุแบบชัดเจนแบบสดชื่นอะยูสุ
อันนี้สั่งอะไรนะเราสั่งอะไรกันวะเส้นนุ่มใช่ไหม
เส้น
เส้นเล็กนุ่มปานกลาง
นุ่มปานกลาง
มันชามใหญ่มากๆ เข้าสู่ช่วงหาทำโดย RealKaewalin นะทุกคนคือแบบว่าเวลาถ่ายคลิปก็จะไม่มี storyboard ทุกคนรู้ เพื่อนรู้ที่บ้านรู้รู้ทุกคน ถามว่าราคาเท่าไหร่ จริงๆอันนี้มันแบบวันนี้เป็นวันที่1 เมษายนนะ April Fool Day เมื่อกี้โดนหลอกแรงมากเว้ยแบบเข้าไปในทวิตเตอร์ใช่ปะเจอคนโพสแบบว่าเจนหายเว้นนะหลัง IG
อืม เออน่าจะเห็นเห็น
ก็แบบก็
โดนหลอก
แล้วคือโดนหลอกแบบโดนหลอกง่อยมากง่อยคือแบบว่าเออเชื่อแล้วก็แบบเข้าไปใน IG แล้ว search แต่ว่าไม่เจอไง
งาน
ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปหาร้านถ่ายรูปกันเพราะเราคิดว่าแบบวันนี้เป็นวันที่เราเจอกันด้วยหน้าที่แบบว่า
สวย
ดีที่สุดแล้ว
ใช่ดูดีที่สุดแล้ว
<laughs> เพราะว่าแต่งมาทำอะไร แต่งมาถ่ายรูป เมื่อกี้แบบเสียเงินค่าร้านข้าวไปแบบ มันไม่รวม VAT กับ service charge นะทุกคนแบบ10กับ7%ก็ เท่าไหร่คะค่าข้าว
900กว่าบาท
เรื่องหนึ่งที่แบบอยากจะบอกคือว่าควรทาครีมกันแดดมาดู นี่คือแขนเราตอนนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะดำเราคิดว่าแบบ
เออเราไปลองบัตรดำเล่นกันไหม
เข้าไปซื้อ เพื่อนเขาอยากได้บัตรดำของอะไรนะลากาสใช่ปะ
ใช่
เออ แล้วท่าเนี้ย
แต่ว่าซื้อชมพูไปแล้วไง
ใช่ซื้อชมพูไปแล้ว เพราะว่าวันนั้นแบบมันไม่มีดำจริง ๆ แล้วมันต้องรอแบบ
อยากลองเล่น
อาทิตย์กว่าๆใช่ไหม คือตอนนี้แบบเรากำลังจะพาเพื่อนไปเดอะแคสโซที่แบบมันยังมีแบบบัตรดำอยู่เพราะว่าเมื่อกี้เดินผ่านหน้าร้านไปแล้วแต่แบบหาร้านข้าวหรือว่าเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้หาร้านถ่ายรูปอยู่ก็เลยแบบไม่ได้เข้า
แล้ววันนี้
วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
คอนเทนต์มากเลยนะคะเพราะว่ามีโอเป็นจุฬา
ใช่ คือแบบไม่รู้มาก่อนเลย ก็คืออยู่ปี4แล้วไงคือแบบฉันจะดู Open House ไปทำไม เกณฑ์การเข้าคณะถามว่าแบบตอนนี้รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเลยอะไรค่ะ เชิญค่ะคุณเอิญค่ะ สานฝันให้เพื่อน น้องคนนี้ที่เขาบอกว่าหายากมากแต่ที่ The Castle มีนะคะ แต่ณวันนี้คือวันที่1 เมษายนไม่มีการ April Fool Day แต่อย่างใดขนาดนี้เลยปะ
ลองนะคะ Test เป็นไงคะสี
สวยค่ะ สวยไหมดู
เออ สวย
นี่ทุกคนมันจะแบบให้สีที่แบบไม่เหมือนกัน เพราะว่าแบบสีผิวเราคนละ โทนกัน ก็วันนั้นนะคะ เรามาโดนบัตร อันนี้ คือตอนแรกก็ว่าจะรีวิวเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราแต่งหน้าด้วยบัตรอันนี้ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแยกกันนะคะ ก็ซื้อเพราะอะไร แน่นอน <laughs> คือที่บ้านอะเราใช้อันนี้ทุกคนคือแบบเป็นสีน้ำตาล
น้องขึ้นไปค่ะ
แต่ว่ามันหมดไปแล้วแต่เห็นราคาเราแบบไม่กล้าซื้อแล้วตอนนั้นฉันกล้าซื้อไปได้ยังไง คือแบบ
โฉมหน้านะคะ คนที่
ไม่ใช่คือแบบเราเห็นอันเนี้ยมันแบบมันมีโฆษณาเยอะเราก็เลยแบบมาดูเฉยๆแต่ว่าแบบทุกคน มันแบบว่ายังไงวะ ทำไมมันเกินเลยอะ แต่อันนี้มันรู้สึกมันจะแมทกว่านะ
อืม
เพราะว่าอันนี้มันจะแบบไอ้นี่กว่าหรือเปล่าวะ
คุณเพื่อนเขา ลองนั่นลองนี่
มันบอกว่าแบบไหนมึงจะมาซื้อครีมกันแดดไหนครีมกันแดดมึง
เออ
เนี่ยแต่มันสวยนะเนี่ยอันเนี้ย แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยออกใหม่กว่าปะสีชมพู แต่ที่แบบเรา verify กับเพื่อนได้ก็คืออันนี้ของผู้ชายเพราะว่าสีโค
ใช่
ส่วนอันนี้เป็นของผู้หญิงเพราะว่ามันเป็นสีชมพูคือแบบอย่างวะมันต่างกันไงวะคือแบบงงมากเพื่อนมันเจอผู้ชายค่ะ เพื่อนมันเจอผู้ชาย ใครคะ
แจฮยอน
เออดีดีดีไอ้ยูตะยูตะยูตะ ยูตะยูตะเมน ไหนของขวัญวันเกิดวันนี้ที่ให้คะโชว์ โชว์ใครคะ แน่นอนค่ะโดยองนี่นะคะ ทุกคนคือเราจะมารอถ่ายกันตอนนี้แบบมีคนอยู่ในตู้ ว้าวอันนี้ ตรงนี้มันใกล้ก็เอาตรงนี้ไปก่อนละกันอะไรอย่างงี้ใช่ เรากำลังมารอถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าคนเยอะมาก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 ๆตอนนี้คนเยอะมากๆแบบทำยังไงดี
เซนเซอร์ยังกิฟอะ
ตอนนี้เขาหันอยู่ตอนนั้นฉะนั้นเราแบบถ่ายได้อะไร
เซนเซอร์คือแต่เซนเซอร์คนดังกิฟอะ
ใช่ ลื่น นี่เป็นรูปของแบบ นี่ทุกคนดูแบบว่าดูดิโอ้โหสภาพนี่ แย่มากเราจะถ่ายอีกรอบหนึ่ง
ไม่ไหวจ้า
ดูผมดิคือแบบว่า คือแบบยูควรจะให้แบบเลือกสักแบบ3-4รูปใช่ไหมแต่นี่คือแบบ สองรูป สองรูปปุ๊บไปเลย <laughs> ไปเลยคือปิ้นไปเลย ก็หลังจากเมื่อกี้ที่เดินผ่านแบบร้านหน้าพารากอนกันมา แล้วก็ไปถึงร้านแฟง ร้านแฟงเป็นไงคะเพื่อนขา
ว่าเรามาผิดวันเลย
คนเยอะแบบเยอะแบบมันไม่มีที่เดินแล้วอะตอนนี้มันน่ารักมากเลยเราหลงกันมา น่ารัก ดูแกเขย่ามันดิ เรากำลังพยายามหากันอยู่ว่าแจมินอุ้มสีไหน แต่ เราก็ไม่รู้
หาไม่เจอ
<laughs> สีไหน ถ้าเราซื้อไปผิดสีมันจะแบบแย่มาก เพราะว่ามันมีน้องม่วงอีกตัวหนึ่ง ผงเบงลังเลยพี่ คนเยอะมาก นี่ครับทุกคน ก็คือโดนถอนไปแล้วสองซี่โอ้ my god วันนี้ชีวิตแบบติดคอนเทนต์มากๆ